ดอนดอนดอนกูมีแนวสิเว้าสู่ฟังดอน
ว่าจังได
คือหมู่กูแหมบักกะนึงแหมอุ้ยหมอนี่บวชเรียนแต่น้อยๆพุ่นเด้ดอน
อ่ะ
บัดนี้นี่พ่อมันให้เอาเมียแหม
อ่ะ
โอ้ยมันได้ผู้สาวดีดีดีอีเนี่ยอันนี้ป๊าดโถเสื้อพ่อเสื้อเมียคักก็อย่างนี้เด้โดยเฉพาะเมียมันเสื้อ
อ่ะ
ที่นี่เขาก็ให้เขาหอนี่ดอนโอ้ยบัดเขาห้องหอแล้วแม่อยู่คนเงินคนหลังผู้ดีพอมีเงินเนาะ
อ่ะ
บัดที่นี่ โดนเตือนแม่เขาไปในหอแม่ดอนโทรไปถามพ่อแม่พ่อพ่อซั่น
อ่ะ
อันฮ้อนฮ้อนอยู่ในห้องนี่เฮ็ดจังไดนี่แม่อยู่โดนเติบแล้วเอ้ามึงเฮ็ดหยังอยู่ซั่นก็นั่งเบิ่งอยู่แล้วซั่น
เอา
พ่อมันก็ว่าโอ้ยบักห่ามึงเอ้ยมึงถอดเสื้อผ้าออกเลยว่าซั่น
อ่ะ
มึงถอดออกหมดเลยน่ะบ่ต้องใส่ไปจักโตดอกว่าซั่น
อ่ะ
บาดที่นี่อีผู้หญิงก็ตกใจเนาะมันก็โทรกลับไปหาแม่มันได้ดอน
อ่ะ
แม่ว่าซั่นไอ้มันถอดเสื้อผ้าออกเบิดเลยเนี่ยว่าซั่นหนูย้านว่าซั่นเอ้ยแม่มันก็ว่ามึงก็ถอดออกเบิดรถนั่งว่าซั่นมึงก็บ่ต้องเหลือไปจักตอนคือกันว่าผู้แม่ใส่แหวนนี่
เนี่ยจึงได้กระโดนบัดเนี่ย
ผู้หญิงก็ถอดแล้วถอดออกเบิดเลย
อ่ะ
บาดที่นี่ถอดออกเลยแล้วโดนเตือบ บอกผู้ชายโทรไปอีกแหมโทรไปหาพ่อแม่
อุ้ย
พ่อว่าซั่น อันถอดผ้าแล้วเฮ็ดจังไดตอนนี้อันโดนเติมเลยเด้อนี่ว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นพ่อว่ามึงก็สัวตายมึงแท้ว่าซั่น
อุ้ย อ่ะ
มึงคำมึงดูส่วนใดของร่างกายมึงตอนนี้มันแข็งเกเรล่ะ
อ่ะ
มึงเอาไปเสียบมองผู้หญิงมันใส่เหี่ยวมันแม่หำ
เออ
บอกผู้ชายก็จัดการเลยแล้วโอ้ยแต่พอหาหน้าที่หยังอีผู้หญิงโทรกลับหาแม่
อ่ะ
แม่ว่าซั่นว่า
อ่ะอ่ะ
บักปอบนี่มันเอาหัวไปซุบซักโครกเฮ็ดอีหยังเนี่ยว่าซั่นโอ้ยโอ้ปอบแดกดากมึงเอ้ย
เอา โอ้ยปอบมึงไงมาสัวแต่กูถ่าฟังอยู่ตั้งมาโดนหาแดกดากมึง